ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกันเหมือนเดิมนะคะกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันนี้วันที่ 3 มีนาคม 2564 นะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องหนูน้อยนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ เมื่อวานออกอีหยังเนาะ เลขฮานอยเมื่อวานของเฮามาเด้อจ้าเด้อ มารอบพิเศษเนาะจ้า909 มาที่ตัวรองเนาะจ้าเนาะ มาที่ชุดเน้นเนาะจ้า90ตัวกลับเนาะจ้าเนาะ ถ้าได้ชุดเน้นเฮานี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้ะเนาะมือละชุด ได้มือละชุดกับพ่อเนาะจ้ะ ถ้าเข้าชุดเน้นเฮานี่ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะ รอบพิเศษปกติส่วน VIP มา31โตกลับเนาะจ้ะที่ชุดกัน บ่ได้เน้นให้เนาะจ้ะเนาะชุดนี้บ่ได้เจาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ แอดหนูน้อยเลิกงานดึกเนาะจ้ะ ช่วงกลางคืนแอดหนูน้อยบ่ได้อัดคลิปเนาะจ้ะเนาะมาอัดตอนเช้า บางมื้อก็สิลงเช้าบางมื้อก็สิลงสายเนาะจ้ะก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเนาะแอดหนูน้อยงานหลายอีหลีเนาะจ้ะ แจ้งข่าวหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดที่ทักเข้ามาหาหนูน้อยทางแอดไลน์เด้อจ้า แอดหนูน้อยบ่ได้ขายหวยเด้อจ้าเด้อแอดหนูน้อยบ่ได้ขายเลข แอดหนูน้อยวางเลขให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อจ้าเด้อ มาเบิ่งแนวทางมื้อนี้กันต่อเลยเนาะจ้า เลขเด่นในตารางวันนี้นะคะ3 4 6 7 8 9นะคะ เลขฮานอยนะคะรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ชุดเด่นก็จะมี 34 36 37 38 39 46 47 48 49 นะคะ ชุดเด่นนะคะ ต่อไปที่ชุดกันนะคะ 67 68 69 78 79 แล้วก็ 89 นะคะ เด่น 3 รอง 4 นะคะ เอ็นหน่อยลืมเนาะจ้ะเนาะ ชุดเน้นนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์หนูน้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหนูน้อยด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ